สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ ดวงรายวันมาแล้วนะคะ วันนี้ดวงรายวันนะคะของคนเกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันอังคารที่ 31 มีนาคมนะคะ มาเช็คดวงกันเป็นเรื่องของการงานการเงินนะคะ ความรักความสัมพันธ์ฉบับย่อนะคะ แล้วก็ จะได้เตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะคะ เรามาเริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์เลยนะคะ ไม่เป็นการเสียเวลาหยิบไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ สี่ไม้ค่ะ แล้วก็ The Empress มี The Tower นะคะ ความรักความสัมพันธ์จะเครียดจะกดดันมีเรื่องคิดมีเรื่องกังวลนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ส่วนในเรื่องการงานค่อนข้างดีค่ะ การงานนิ่ง การงานที่แบบว่ามันเหมือนมันก็มีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะคะ คุณเองบางท่านนะเป็นช่วงที่อาจจะได้หยุดพัก อาจจะได้สบายๆบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้เครียดไม่ได้กังวลอะไรมากมายนักในเรื่องของการงาน มันมีความมั่นคงดีในระดับหนึ่งนะคะ เพียงแต่ถ้าจะมันไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของความก้าวหน้า มันโดดเด่นในเรื่องของการโอเคเราก็ทำในสิ่งที่เราเคยทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ มั่นอกมั่นใจดีในระดับหนึ่งนะคะ การเงิน ก็ดีนะคะ ได้ The Empress นี่การเงินเรียกได้ว่าไม่ได้ขาดมือนะคะ ไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ ไม่ได้ทำให้เราแบบว่าเดือดเนื้อร้อนใจอะไรนะคะ หรือแม้กระทั่งคนเกิดวันอาทิตย์ที่คุณมีปัญหานะ ก็จะมีคนคอยช่วย มีคนคอยให้คำแนะนำนะคะ หรือให้ความช่วยเหลือประคับประคองเราอยู่นะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ อย่างอาจจะเป็นญาติ เป็นเพื่อน เป็นแฟนนะคะ อันนี้ก็ จะพอให้มันผ่านพ้นไปได้อะเนาะ จะระมัดระวังหน่อยก็แค่ในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายในเรื่องที่เกี่ยวกับการกินการอยู่นะคะ ประมาณนั้นแหละนะจะกินเยอะไป <laughs> จ่ายเรื่องกินเรื่องสังสรรค์อะไรประมาณเนี้ยจะชอบนะคะ มีความสุขจ่ายแล้วมีความสุขแต่ก็มีจ่ายนะคะ ไม่ได้เดือดร้อน ทีนี้อย่างที่บอกว่าความรักนะคะ คนโสดอาจจะเป็นวันที่รู้สึกว่ามีเรื่องต้องคิด มีเรื่องต้องกังวลนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆ หรือความรู้สึกที่เรื่องราวเก่าๆ มันอาจจะวนเวียนเข้ามาในความรู้สึก หรืออาจจะเป็นวันที่คุณพยายามที่จะแบบว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่ โอ้ยฉันจะลืมคนเก่าแล้ว ฉันไม่เอาแล้ว ฉันไม่คิดถึงแล้ว ฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ มันเป็นวันที่แบบว่าอึมครึมหน่อยนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ก็ต้องประคองความรู้สึกตัวเองดีๆนะคะ จริงๆก็ปล่อยได้ก็ปล่อยเนาะ อาจจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นฤกษ์ดีที่เราจะเป็นอิสระจากอดีตสักทีประมาณนั้นนะคะ ส่วนคนมีแฟนนะคะระมัดระวังให้มากในเรื่องของการมีปากเสียงกัน การทะเลาะเบาะแว้ง พูดจากันก็ไม่เข้าใจนะคะ มันจะ มีหลายเหตุผลนะคะ โดยรวมก็ มันเป็นอะไรที่บางทีเราไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะทะเลาะ ไม่ได้คิดว่าจะบานปลาย ไม่ได้คิดว่าจะต้องมามีปัญหาอะไรกัน ก็อยู่กันปกติ คุยกันปกตินะคะ แต่มันจะมีบางสิ่งบางอย่าง มันจะเป็นเชื้อ ที่จะทำให้จากเรื่องเล็กๆมันจะขยายบานปลายใหญ่ได้ถ้าเราไม่ระวังนะคะดังนั้นก็ควบคุมความรู้สึกอารมณ์คำพูดคำจาดีๆแล้วก็ตั้งสติแล้วเหมือนกับว่าเราอย่าไปเอาความเครียดเรื่องอื่นหรือสิ่งที่มันอยู่ในใจอย่างอื่นของเราแล้วเรามาใส่ในเวลาที่เราพูดเราคุยกับแฟนนะคะใจเย็นๆไว้นะคะหลีกเลี่ยงได้ต้องหลีกเลี่ยงนะคะการทะเลาะในวันนี้ เรื่องเล็กมันจะเป็นเรื่องใหญ่ได้ คนเกิดวันจันทร์นะคะโอ้ได้1ถ้วย มีความสุขดีเลยทีเดียวค่ะ2ดาบแล้วก็ราชินีเหรียญนะคะ ดีพอสมควรค่ะคนเกิดวันจันทร์นะอาจจะงานไม่ได้โดดเด่นนะคะแต่ก็พออกพอใจดีอาจจะเป็นวันที่คุณใช้ จินตนาการค่อนข้างเยอะเราคิดเราวางแผนอุ้ยอันนั้นก็อยากทำอันนี้อยากทำคุณมีไอเดียใหม่ๆดีมาก ไม่ใช่วันที่ทำงานหนักไม่ใช่วันที่ต้องไปทุ่มเทอะไรมากแต่เป็นวันที่แบบว่าทำงานสบายๆนะคะใช้ความคิดมากกว่าใช้ความคิดใช้จินตนาการแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำดีมากๆนะคะ แล้วส่วนในเรื่องของการเงินมันจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะปัญหาที่ยังคาราคาซังอยู่ปัญหาที่คุณไม่รู้จะจัดการยังไงนะคะมันไม่น่าไว้วางใจสักเท่าไหร่อาจจะยังมันเหมือนกับว่ามีสิ่งที่เรายังกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าพยายามแก้ไขพยายามจัดการจริงๆก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นการตัดไฟแต่ต้นลมได้นะคะอย่าปล่อยให้มันนานเกินไปบางทีมันมีปัญหาเล็กๆที่ถ้าพยายามที่จะแก้ไขหน่อยเนี่ยมันจะจบได้แต่บางทีเราอาจจะคิดว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ไอ้พอเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเนี่ยมันจะเป็นดินพอกหางหมูนะคะมันจะแก้ยากและทีเนี้ยนะคะต้องพยายามหน่อยนะคะการเงินในวันนี้นะปัญหาอะไรแก้ได้ก็แก้ก็จัดการไปนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนโสดนะคะคนโสดเนี่ยในหน้าไพ่มันมี1ถ้วยขึ้นมาด้วยนะคะมันเหมือนกับว่าคุณเองน่าจะมีคนอยากจะคุยด้วยอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะจีบนะคะ แต่ว่าคุณเองต้องบอกว่ามันเป็นวันที่คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้นะคะคนโสดคุณมองถึงเรื่องการเงินการงานคุณมีอะไรที่อยู่ในความสนใจของคุณมากกว่าที่จะมาสนใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะบางท่านอาจจะเหมือนกับว่า ยังไม่ได้เปิดใจมากมายเท่าไหร่นะคะมีบางสิ่งบางอย่างในใจที่เรารู้สึกว่าฉันอยู่คนเดียวดีกว่าอะไรประมาณนี้ ในวันนี้นะคะ ไม่อยากสนใจเรื่องนี้เฉยๆ <laughs> มีคนมาคุยเราก็เฉยๆประมาณนี้ฉันทำอย่างอื่นดีกว่าโฟกัสเรื่องอื่น ส่วนคนมีแฟนนะคะก็จะเหมือนกับ โดยความเป็นราชินีเหรียญก็คือไม่ค่อยได้สนใจแฟนอยู่แล้วนะคะอยู่กับตัวเองมากกว่านะคะแล้วก็ทำมาหากินของคุณไปนะโดยที่บางทีหรือบางท่านอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมแฟนเราไม่สนใจเราเลยสนใจทำมาหากินอย่างเดียวมันก็เป็นวันๆนะคะเป็นวันๆแต่ด้วยหน้าไพ่นะไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะคะมันมีหนึ่งถ้วยขึ้นมาขอให้เชื่อมั่นว่าเรารักแฟนเราแฟนเรารักเรานะคะแต่จริงๆถ้าเป็นฝ่ายเราที่ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่อ่ะก็ต้องเอาใจใส่แฟนให้มากหน่อยแสดงออกให้มากบางทีเราก็เงียบๆนิ่งๆเกินไปนะคะสนใจเรื่องอื่นไม่สนใจเขานะคะเดี๋ยวจะมีน้อยอกน้อยใจกันได้นะคะ ส่วนคนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านั้น ก็ยังเป็นวันที่ต้องอยู่กับตัวเองมากกว่าจะได้คุยกับแฟน ยังไม่ใช่จังหวะเหมาะที่จะพูดจะคุยหรือปรับความเข้าใจกันนะเป็นวันของการที่แบบว่า พยายามอยู่กับตัวเองมากกว่าที่จะอยู่กับเขาประมาณนี้นะคะ ต่อไปคนเกิดวันอังคารนะคะ ได้5ไม้นะคะ9ดาบ ได้เดอะฟูลค่ะ คือจริงๆวันนี้ในเรื่องของการงานต้องระวังในเรื่องการพูดคุยสื่อสารนะคะ การร่วมมือกันกับเพื่อนร่วมงานกับหุ้นส่วนหรือกับคนรอบข้างนะคะระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจานะ ความเห็นที่ไม่ตรงกันการทะเลาะเบาะแว้งนะคะหลายสิ่งหลายอย่างมันจะทำให้แบบว่างานช้าเพราะว่ามันมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันระหว่างทีมงานนะคะความขัดแย้งซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะจริงๆก็ ฟังคนอื่นบ้างนะคะเราบางทีเราก็มั่นใจเนาะเราก็คิดว่าคนอื่นต้องฟังเราบ้างแต่ถ้าเขาไม่ฟังเราก็ต้องทำเฉยๆไปนะคะให้มันผ่านพ้นวันนี้ไปนะคะอย่าให้มันมีปัญหาไม่เข้าใจหรือทะเลาะเบาะแว้งเพราะมันจะให้ทำให้งานมันช้านะคะมีปัญหาก็ต้อง ยอมได้ก็ยอมเนาะก็ต้องพูดอย่างนั้นแหละนะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ยอมเราก็ต้องยอมแหละเพื่อที่จะลดปัญหาที่จะเกิดขึ้น ในเรื่องของการเงินนะค่อนข้างเครียดนะคะไม่ได้เครียดเรื่องวันนี้หรอกเครียดเรื่องของพรุ่งนี้มาลืนมาเรื่องไปนะคะคือมันเหมือนกับว่าเรากังวล ในเรื่องของการเงินค่อนข้างเยอะนะคะมันมีปัญหาที่เรากลัวว่าอนาคตมันจะไม่ดีกลัวว่าจะคุมไม่อยู่กลัวว่าจะมีปัญหาในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะก็เอาเป็นว่าต้องตั้งสติดีๆเนาะอะไรให้มันผ่านพ้นวันนี้ไปก่อนอย่าไปคิดจนเกินไปนะวันนี้มีปัญหาอะไรจัดการไปนะคะถ้ามันไม่มีปัญหาผ่านไปได้ด้วยดีก็ไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตมันแล้วก็ วางแผนการเงินดีๆไว้แล้วก็พยายามทำตามแผนนั้นก็พอแล้วนะคะบางสิ่งบางอย่างมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราเราไปควบคุมอะไร ไม่ค่อยได้ในบางปัจจัยในบางเงื่อนไขนะคะก็ต้องยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะนี่ก็ให้กำลังใจกันนะคะว่ากันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆนะคะ ความรักความสัมพันธ์คนโสดยังโสดสบายใจดีนะคะวันนี้คุณไม่ได้คิดมากในเรื่องความรักมันมีเรื่องอื่นให้กังวลนะคะก็ไปเรื่อยๆนะคะคนโสดใครมาคุยนะใครมาคุยคุณก็คุยไม่คุยคุณก็ใช้ชีวิตของคุณกับเพื่อนไปสบายๆนะคะไม่คิดมากเรื่องความรักนะคะไปเรื่อยๆส่วนคนมีแฟนเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะเป็นวันที่คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นตัวได้ใช้ชีวิตของตัวเองค่อนข้างมากไม่ได้ยึดติดกับแฟนมากเท่าไหร่นะคะต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตของตัวเองนะคะไม่ได้เกาะติดไม่ได้ยึดเหนี่ยวกันมากจนเกินไปในวันนี้นะคะมีอิสระที่จะทำอะไรตามใจตัวเองได้แบบว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็สำหรับคนเกิดวันอังคารที่บางทีถ้าคุณไม่ได้รู้สึกแบบนี้นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากพูดอยากคุยอะไรกับแฟนคุณอาจจะเจอปัญหาว่าแฟนคุณต้องการอิสระแฟนคุณไม่อยากให้ไปจู้จี้จุกจิกคุณอาจจะต้องทำใจแล้วก็โอเคปล่อยให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขาสบายๆบ้างประมาณเนี้ยพยายามเข้าอกเข้าใจกันแล้วมันก็จะไม่ทะเลาะไม่มีปัญหานะคะ คือมีช่องว่างระหว่างกันบ้างให้มีพื้นที่ คนเกิดวันพุธนะคะ8ถ้วยค่ะ The Chariot The Hermit ค่ะ ในเรื่องของการงานจะเหนื่อยๆหน่อยนะคะรู้สึกเหนื่อยๆเบื่อๆแล้วก็บางท่านรู้สึก ว่าเมื่อไหร่จะเย็น <laughs> เมื่อไหร่จะเย็นเมื่อไหร่จะเลิกงานเมื่อไหร่คือมันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะวันนี้สำหรับคนเกิดวันพุธอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเหนื่อย คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรให้ต้องทำมากมายจนเกินไปแล้วคุณก็ทำแบบนี้มาตลอดแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่า บางท่านรู้สึกเหมือนกับทำไมต้องเหนื่อยมากขนาดนี้แล้วงานก็ไม่ไปไหนมาไหนบางท่านรู้สึกว่าอยากออกบางท่านไม่พอใจบางท่านไม่มีความสุขแต่ก็ทำนะคะไม่ใช่ไม่ทำนะคุณก็ทำอยู่นั่นแหละคุณก็พยายามจะทำพยายามให้มันผ่านพ้นไปแต่ว่ามันจะเสียสุขภาพจิตเพราะเราจะรู้สึกว่าการที่แต่ละวันแต่ละนาทีที่ผ่านไปในการทำงานจริงๆเราควรจะทำให้ใจให้มันแบบว่าสดชื่นมากขึ้นแล้วก็ยอมรับสิ่งที่มันเป็นไปนะคะ ปัญหาอะไรมาแก้ไปแล้วก็ อย่าไปคิดในแง่ลบจนเกินไปนะคะ คือบางทีบางท่านอยากออกบางท่านอยากที่จะ ทำอะไรที่มันมีความสุขที่มันสบายใจมากกว่านี้ก็ต้องอดทนกันไปก่อนเนาะนะคะอดทนกันไปก่อนนะคะ การเงินนะคะการเงินก็มีปัญหาอยู่นะคะไม่ได้มีปัญหาว่าไม่มีเงินใช้นะแต่มีปัญหาว่าบางทีมันจ่ายมากไปแล้วทำให้เรารู้สึกว่า มันต้องเหนื่อยคือคุณไม่ได้หยุดนิ่งเลยในการหาเงินเพราะรายจ่ายมันก็มาอยู่เรื่อยๆนะคะยังต้องเหนื่อยยังต้องมีปัญหาเฉพาะหน้านู่นนี่นั่นให้มาจัดการนะบางท่านจ่ายมากหน่อยในเรื่องของการเดินทางวันนี้จ่ายในเรื่องอาจจะซ่อมรถหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับรถกะลานะคะ ก็จะทำให้รู้สึกว่าก็เครียดอยู่นะคะคือเรียกได้ว่าไม่ใช่วันที่สบาย <laughs> นะคะ งานเงินก็ไม่ได้มีความสุขเท่าไหร่เนาะวันนี้ ความรักความสัมพันธ์นะคะคนโสดยังวุ่นวายเรื่องอื่นแล้วคุณก็รู้สึกว่าไม่อยากที่จะวุ่นวายอะไรกับใครไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายกับคุณนะคะเป็นวันที่อยากอยู่กับตัวเองมากที่สุดถ้าได้อยู่กับตัวเองเงียบๆไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยกับใครคุณจะรู้สึกดีนะคะวันนี้อยากอยู่กับตัวเองไงนะคะก็จะได้ทบทวนชีวิตตัวเองได้ทบทวนว่าจะยังไงนะคะบางท่านก็พออยู่กับตัวเองมากๆหน่อยคิดถึงแฟนเก่า <laughs> คิดถึงแฟนเก่าจะได้คุยกันอีกไหมน่าโน่นนี่นั่นนะบางทีอาจจะได้ข่าวได้พูดได้คุยแล้วก็เริ่มรู้สึกเหมือนมีความหวังขึ้นมาอีกเอ้ยได้คุยกันอีกเอ๊ะจะกลับมาคุยกันอีกไหมนะอะไรประมาณเนี้ยนะคะเป็นวันที่วนเวียนในเรื่องประมาณเนี้ยนะ ทีนี้ส่วนคนมีแฟนนะคะต้องบอกว่าคนมีแฟนเนี่ยมีปัญหาเราต้องปรับความรู้สึกหน่อยนะคะเพราะบางทีมันจะนิ่งเกินไปนะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตแล้วมันจะ มันจะเฉยมันจะแบบว่าเย็นชาแบบมันจะเฉยชากันต่อไปเรื่อยๆห่างกันไปเรื่อยๆห่างกันไปเรื่อยๆอาจจะเป็นเพราะว่าต่างฝ่ายต่างโฟกัสเรื่องอื่นต่างฝ่ายต่างทำงานต่างฝ่ายต่างอยู่กับตัวเองมากกว่าประมาณเนี้ยมันจะกลายเป็นเพื่อนกันไปซะก่อนนะคะโดยที่ว่าไอ้ความหวือหวาความรู้สึกดีๆแบบหวานชื่นเนี่ยมันหายไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นต้องกระตุ้นตรงนี้ขึ้นมาหน่อยนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธอย่าให้มันนิ่งมันเย็นชาจนเกินไปในความรัก คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ The Star นะคะ ได้10ถ้วยแล้วก็ได้ไพ่พระนะคะ ในเรื่องของการงานนะไปได้ด้วยดีนะคะจริงๆ The Star เป็นอะไรที่คุณไม่เหนื่อยแต่ว่าจะรู้สึกว่ามีความสุขทำงานแล้วมีความสุขมีความหวังเดี๋ยวอันนี้มันต้องดีต่อไปในอนาคตแล้วก็เป็นวันที่แบบว่าอยากจะวางแผนโน่นนี่นั่นนะคะ แต่จะไม่ขยันเท่าไหร่นะคะคุณรู้สึกว่าอะไรทำได้ก็ทำแล้วก็จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยความรู้สึกที่คือไม่ต้องเหนื่อยมากนะคะแต่ว่าอาจจะด้วยความสบายใจด้วยการมองโลกในแง่ดีด้วยการที่ไม่อยากที่จะไปยุ่งวุ่นวายไม่อยากให้มันนี้มันเป็นวันที่วุ่นวายของเราก็เลยจะค่อนข้างที่จะรับมือกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ค่อนข้างดีนะคะ การเงินก็ดีนะคะคือมันเหมือนกับว่างานเงินเนี่ยดีเลยนะการเงินอาจจะมีรายจ่ายบ้างแต่เป็นรายจ่ายที่ทำให้แบบว่าเราจ่ายแล้วมีความสุขไงจ่ายกับพ่อแม่นะญาติผู้ใหญ่จ่ายกับครอบครัวนะคะพี่ญาติพี่น้องลูกหลานบริวารจ่ายแล้วมีความสุขนะคะแต่ต้องระวังคืออย่าให้เดือดร้อนอย่าให้มันเยอะจนเกินไปนะจริงๆก็พูดเยอะเกินไปไม่ได้นะบางทีรายจ่ายที่ จ่ายให้พ่อให้แม่ให้ญาติพี่น้องลูกหลานบริวารของเราคนในครอบครัวนะไม่ค่อยได้คิดอะไรหรอก บางทีติดลบก็ยอมติดลบนะคะ <laughs> ก็จ่ายไปแล้วมีความสุข มันสบายใจไงสบายใจที่เราได้ดูแลอะไรประมาณนี้เนาะก็ว่ากันไปค่ะเป็นวันที่รายจ่ายจะมาจากตรงนี้นะคะ ทีนี้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะนิ่งเลยนะคะคนโสดก็ เป็นช่วงที่คือมันอาจจะเป็นวันที่คุณเป็นวันที่กำลังพยายามทำใจเป็นช่วงของการเยียวยาหัวใจตัวเองเป็นช่วงที่ฉันต้องพยายามก้าวต่อไปข้างหน้าแล้วนะคะฉันจะปล่อยวางอดีตและฉันจะมีชีวิตใหม่แต่ว่าบางท่านก็เน้นที่แบบว่า สนใจในเรื่องอื่นมากกว่าจะเป็นเรื่องของความรักนะคะอาจจะอ่านหนังสือเยอะหน่อยนะคะอ่านธรรมะฟังคลิปธรรมะแล้วจะรู้สึกว่าอุ้ยมีความสุขสงบใจดีจังเลยประมาณนี้นะคะคนเกิดวันพฤหัสส่วนคนมีแฟนเนี่ยลำบากหน่อยนะคะก็ ด้วยความที่เป็นไพ่พระ ก็คือไม่ค่อยได้คุยกันแบบหวานๆนะคะเป็นอะไรที่คุยกันก็คุยกันแบบเพื่อนคุยกันแบบคนที่ผูกพันกันตามปกตินะคะไม่ได้มีอะไรหวือหวาไม่ได้มีอะไรสดชื่นมากกว่าปกติอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะคะสิ่งที่ต้องระวังเพราะว่าบางทีมันจะทำให้ โอกาสในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มันจะนิ่งๆไปนิดนึงนะคะแต่ถามว่าพออกพอใจดีไหมมันก็สบายใจดีแหละนะไพ่พักขึ้นมาก็คือสบายใจเราได้อยู่กับตัวเองนะคะแต่ว่าพอในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันก็มีความสุ่มเสี่ยงนะคะเพราะฉะนั้นก็เอานะหวานขึ้นมาหน่อยนะคะกระตือรือร้นขึ้นมาหน่อยแล้วก็ทำอะไรให้มันแปลกจากปกติไปหน่อยประมาณเนี้ยนะคะ ก็อยากจะแนะนำแบบนี้แหละนะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้สี่ดาบนะคะสี่ดาบสามไม้แล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะการงานจะนิ่งๆหน่อยนะคะมันเป็นช่วงที่หลายท่านหยุดงานหลายท่านได้พักนะคะไม่อยากพักหรอกแต่ต้องพัก <laughs> ไม่อยากพักแต่ต้องพักเพราะแต่ว่าคุณพักนะคุณไม่ได้เหนื่อยกายนะคะไม่ได้เหนื่อยกายได้พักกายพักงานแต่ว่าใจอ่ะ ยังคงคิดอยู่นะคะมันเป็นวันของคุณที่ต้องประเมินสถานการณ์ประเมินงานประเมินชีวิตของตัวเองว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงต่อไปนะคะโอเคละถ้าได้เริ่มทำงานจะต้องทำนู่นทำนี่มีการวางแผนมีการประเมินว่าฉันจะเอาตัวรอดได้ยังไงนะคะในสถานการณ์ประมาณนี้เนาะก็ต้องยอมรับนะคะตั้งสติดีๆประเมินแล้วก็ใช้เหตุใช้ผล ก็หวังแต่ว่า คือมันเหมือนถ้าเราคิดว่ามันเป็นการชาร์จแบตอ่ะเราจะสบายใจมากขึ้นถือว่าโอเคช่วงนี้ได้พักชาร์จแบตแล้วทีเนี้ยพอถึงวันที่เหมาะๆก็ แผนการวางไว้แล้ววางแผนไว้แล้วเพราะฉะนั้นก็ลงมือได้เลยในวันที่จังหวะได้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะก็ต้องรอนะคะมันจะมีสภาวะนิ่งสภาวะที่ล่าช้าสภาวะที่จะต้องรอเงินนะคะรอเงินในขณะเดียวกันวางแผนการใช้เงินไว้ด้วยเนาะ <laughs> วางแผนการใช้เงินได้ด้วยว่าถ้าเงินจำนวนนี้มาเนี่ยจะทำอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะคะวางแผนล่วงหน้าไว้ด้วยก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันไปได้ด้วยดีนะคะแต่ว่ามันมีความล่าช้าอยู่นะคะต้องอดทนหน่อยนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคนโสดน่าจะมีคนเข้ามาอยากจะพูดอยากจะคุยนะคะมีการเริ่มต้นใหม่ๆขึ้นเข้ามานะคะการเริ่มต้นที่มีโอกาสพัฒนาด้วยนะคะ อาจจะเริ่มพูดคุยเริ่มมีความรู้สึกดีๆเริ่มประทับใจเริ่มได้คุยกันมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นที่ได้คุยนะคะแต่ว่าอนาคตยังไม่มีอะไรแน่นอนนะคะคุณเองคุณก็คุยเป็นเพื่อนไปก่อนแหละคนที่มาคุยช่วงเนี้ยนะคะคุยเป็นเพื่อนแต่ว่าเรารู้สึกดีนะที่ได้คุยนะคะไม่ได้เหงานะคะก็ไปได้เรื่อยๆส่วนคนมีแฟนเนี่ยต้องระวังการเอาแต่ใจเอาแต่อารมณ์ ความรู้สึกแบบน้อยอกน้อยใจ อยากได้รับความเอาใจใส่มากๆแต่แฟนไม่ค่อยสนใจเราแล้วมีงอนมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ต้องระวังเพราะว่าบางทีมันจะไม่มีความพอดีตรงนี้เราไม่รู้แหละว่าพอเรางอนไปเราน้อยใจนู่นนี่นั่นกระเงากระงอดอะไรเงี้ยแล้วแฟนเราจะคิดยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเอาให้พอดีพอดีนะคะ <laughs> เอาให้พอดีพอดี แต่ว่าด้วยความที่มันไม่ใช่ไพ่เสียนะคะมันเป็นไพ่ดีเพราะฉะนั้นก็ถ้ามันพอดีพองามตรงนี้แล้วนะหลายสิ่งหลายอย่างการเปลี่ยนแปลงก็มีโอกาสที่จะพัฒนาต่อไปรักกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ ประคองกันให้ดีๆนะคะ เป็นไพ่ดีนะคะไม่ใช่ไพ่ไม่ดี คนเกิดวันเสาร์นะคะ ได้ราชาไม้นะคะต้องบอกว่างานดีงานเด่นทำอะไรก็สำเร็จนะคะมีโอกาสได้แสดงฝีมือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีปัญหาอะไรคุมได้หมดเลยนะคะอุ้ยสามเหรียญมาประกบข้างการเงินอีกนะคะได้เทมเพนส์ด้วย งานดีนะคะเงินก็เด่นด้วยนะคะการเงินทุกสิ่งทุกอย่างก็ มีโอกาสที่รอเงินนะเงินก็จะได้มาแล้วล่ะนะคะแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีนะเงินที่คิดว่าจะมาเนี่ยต้องบอกว่ามากกว่าที่เราคิดนะคะไม่เหนื่อยมากด้วยนะคะไม่เหนื่อยมากด้วยงานมากได้แต่ได้เงินเยอะ <laughs> ได้เงินมากกว่าที่คิดแล้วก็ แบบ มาแบบบางทีก็มาแบบฟุกๆนะคะไม่คิดว่าจะได้ก็ได้อะไรประมาณเนี้ยนะโดยรวมแล้วเป็นวันที่ดีนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์เงินก็คล่องมือดีนะคะบางท่านมีโชคมีลาภด้วยซ้ำนะคะสำหรับบางท่านเนาะ ถือได้ว่ามีลาภเข้ามามีเงินเข้ามาโดยที่ไม่ได้คิดว่าจะได้อะไรประมาณเนี้ย ทีนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะคนโสดต้องบอกว่า น่าจะมีการเริ่มต้นพูดคุยกับใครบางคนมีใครบางคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยกับคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะดูดีมากๆแล้วก็ คุณเองคุณก็รู้สึกดีนะแต่เพียงแต่ว่าณตอนนี้คุณรู้สึกว่า ถ้าเป็นเพื่อนไปก่อนก็ดีเหมือนกันมีความไม่ไว้วางใจบางสิ่งบางอย่างนะคุณอาจจะเป็นวันที่กำลังพยายามที่จะทำให้ชีวิตตัวเอง มันลงตัวเรามีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตเราที่เราต้องปรับตัวต้องวุ่นวายอยู่อะไรประมาณเนี้ยอาจจะ ดูไปก่อนแล้วคุณเองคุณยังใช้ชีวิตกับงานกับเพื่อนมากกว่าที่จะคิดว่าตัวเองจะต้องมีแฟนในช่วงนี้นะคะมันเหมือนกับถ้าใครเข้ามาคุยฉันก็คุยแหละไม่ได้ปิดกั้นตัวเองหรอกนะคะแต่ว่าก็ดูกันไปเรื่อยๆนะยังไม่รีบยังไม่รีบนะคะ ให้มันถูกใจมากที่สุดก่อนค่อยว่ากันนะคะส่วนคนมีแฟนเนี่ยต้องบอกว่าต้องควบคุม ความรู้สึกควบคุมอารมณ์การแสดงออกหลายสิ่งหลายอย่างคุณต้องพยายามทำให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นมากที่สุดนะคะเพราะบางทีมันจะมีเรื่องที่ต้องใช้อารมณ์มีเรื่องที่บางทีมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้อารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงนะคะอาจจะ หงุดหงิดหรือบางทีมีปัญหาที่จะต้องพูดต้องคุยกันนะต้องเน้นที่การที่แบบว่าอย่าทะเลาะนะคะ ประนีประนอมกันในขณะเดียวกันมันอาจจะบ่งบอกถึงว่าความแตกต่างระหว่างคุณกับแฟนคุณเนี่ยมันยังมีความแตกต่างมันยังมีเรื่องที่จะต้องปรับตัวมีเรื่องที่จะต้องพยายามยอมรับซึ่งกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นอย่าทะเลาะพยายามประคับประคองแล้วก็ ประนีประนอมได้ก็ประนีประนอมนะคะหลายๆท่านที่มีปัญหาก่อนหน้านี้นะคะอาจจะรอที่จะพูดจะคุยกันอยู่ก็มีโอกาสได้คุยได้ปรับความเข้าใจกันนะคะแต่อย่าลืมในหลักการที่ว่าเราต้องควบคุมอารมณ์เราให้นิ่งมากที่สุดนะคะจะคิดจะพิจารณาอะไรอย่าให้มันสุดโต่งอย่าให้มันแบบว่าบวกก็บวกดีก็ดีลบก็ลบเกินไปอะไรเงี้ยเอาให้มันสมดุลนะคะ เอาล่ะใน ความ ครบทั้ง7วันแล้ววันเสาร์นะคะการงานการเงินความรักนะคะพรุ่งนี้นะคะกลับมาพบมาเช็คดวงกันใหม่นะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ